เรื่องลับมาก
No. Censor.
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการเรื่องลับมากนะคะไม่ลับเราไม่คุยกันค่ะ
ช่วงนี้ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะรู้สึกอยากจะอดเปรี้ยวไว้กินหวานหรือเปล่า หมายถึงอะไรก็ไม่รู้นะฮะอดเปรี้ยวไว้กินหวาน หรือบางคนอาจจะได้กินเปรี้ยวกว่าเดิมนะครับเรากำลังหมายถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินวินิจฉัยในวันที่ 31 มกราคมนี้ หลายคนบอกโอ้ห่อเหี่ยวใจเหลือเกิน เราก็ต้องมาดูกันหน่อยไขความลับกันสักนิดนึงนะครับว่า ดาบ2ในวันที่ 31 มกราคมนี้จะสยองขวัญหรือเปล่า
บางคนก็บอกจะอดทั้งเปรี้ยวอดทั้งหวาน
อดหมดเลยเหรอ
ก็คือคำพูดว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานหลายคนที่พูดก็แปลว่า เขารู้สึกเปรี้ยวเมื่อศาลรัฐธรรมนูญนั้นวินิจฉัยและตัดสินออกมาว่าคุณพิธาไม่ได้ถือหุ้นสื่อ
ครับ
อันนั้นแหละคือเปรี้ยว แต่ก็ไปมีหวังว่าในการที่จะมีการวินิจฉัยและประกาศการตัดสินออกมาในวันที่ 31 เรื่องที่พรรคก้าวไกลใช้มาตรา 112 ในการหาเสียงเนี่ยเป็นการล้มล้างระบอบการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขหรือไม่และเขาคาดว่าน่าจะ พิพากษาว่าหรือว่าน่าจะตัดสินว่าเนี่ยเป็นการล้มล้างเขาก็เรียกว่านั้นหวาน แต่มีคนหลายหลายคนค่ะ หลังจากได้ชิมรสเปรี้ยวของวันพุธที่ 24 แล้ว
ครับแล้วก็
ก็เลยคิดว่าวันที่ 31 นี้น่าจะเป็นมะดันมากกว่าที่จะเป็นมะปราง
ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นหลายคนเขาก็บอกว่าอันนี้ผมมองว่าคดีวันที่ 31 เนี่ยนะเรื่องของนโยบายยกเลิกหรือแก้ไขม.112 เนี่ยมันยังไม่ชัด ฟันธงได้หรือเปล่าเพราะถ้าอย่างฟังอ่านคอลัมน์เปลวสีเงินแกก็บอกว่าไงนะรอด
พี่เปลวก็บอกรอดค่ะ
100% ใช่ไหมทำให้หลายคนรู้สึกว่าเฮ้ยการกระทำขนาดนี้คือก็ยังไม่เกิดขึ้นอ่ะ
ใช่คือพี่เปลวเนี่ยเขียนบทความเกี่ยวกับเรื่องของวันที่ 24 พี่เปลวบอกว่าศาลท่านมองอดีตและปัจจุบันท่านไม่ได้มองอนาคต คำว่าอดีตก็หมายความว่า ตั้งแต่ปี 2550 แล้วที่ ITV ไม่ได้ประกอบธุรกิจสื่อ แล้วจากการรายงานรายรับรายจ่ายในปัจจุบันก็ไม่มีรายได้จากสื่อ
อืม
มีรายได้จากการลงทุนและดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นเมื่อศาลมองตรงนี้ส่วนหลายคนบอกว่าเอ้ยแต่ถ้าเกิดว่าเขาชนะสปน.ก็อาจจะมาทำศาลบอกว่าอนาคตเป็นเรื่องไม่แน่นอนเป็นเพียงแค่คาดเดาเอามาเป็นหลักฐานไม่ได้ก็เช่นเดียวกันพอคนที่เขาอ่านอย่างนี้เมื่อตอนวันที่24เขากับศาลก็จะเหมือนกันว่า
อืม
เขายังไม่ได้ทำอะไรที่เป็นการล้มล้าง
ใช่ยังไม่มีการกระทำเกิดขึ้น
ยังไม่มีการกระทำเพียงแต่เป็นการหาเสียงส่วนการหาเสียงหลายคนก็บอกว่าอุ้ยเรื่องมาตราว่าเรื่องความมั่นคงอะ มีไม่รู้กี่มาตรานี่มันเพียงแค่หนึ่งมาตรามันจะทำได้ได้อย่างไรถูกไหมครับแต่บางคนที่บอกว่าเฮ้ยไม่รอดหรอกเพราะเขาไปดูเรื่องการตัดสินปั๊บจำได้ไหม ที่3คนเขาเนี่ยอานนท์รุ้งอะไรต่างๆนั่นน่ะนะคะศาลบอกว่าการกระทำอย่างเนี้ยมันเข้าข่ายล้มล้างขอให้ยุติการกระทำ
ใช่ใช่
ทั้งคน3คนนั้นและเครือข่ายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนเอาตรงนั้นมาเทียบก็จะบอกว่าไม่รอด แต่สำหรับคนที่บอกว่าเฮ้ยมันเป็นเพียงแค่หนึ่งมาตราในหลายๆมาตราว่าด้วยเรื่องความมั่นคงและเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยเขาเพียงแค่หาเสียงก็เลยบอกว่ารอด ถ้าตอบถามพี่นะคะ ในสมองของพี่เวลานี้ พี่ไม่มีคำว่าหวังอยู่ในพจนานุกรมชีวิต
อืม เอาคือยังไงแล้วเราก็ต้องเคารพต่อการวินิจฉัยของศาลอยู่แล้วล่ะ
ก็ใช่ไง ก็เราเคารพไงเพราะฉะนั้น เพื่อไม่ให้ผิดหวังพี่เลยไม่ตั้งความหวังอะไรทั้งสิ้น
อ่ะ อย่างเรื่องของความเป็นสื่อของ ITV เนี่ยเห็นไหมพอวันเมื่อวันไหนวันอังคารใช่ไหมมีการ พิพากษามาว่าคุณพิธา ไม่พ้นจากความเป็นสส แล้ว ITV ก็ไม่ได้เป็นสื่อ
ก็ที่เขาไม่พ้นจากการเป็นสสเพราะ ITV ไม่ใช่สื่อ
แล้วพอมาวันรุ่งขึ้นอาจารย์เห็นอะไรไหม ที่ศาลปกครองก็มีคำพิพากษามาเรื่องของการที่ ITV ชนะ สำนักปลัดนายกรัฐมนตรีหรือสปน.
ถูกต้อง อ่าฮะ
ถ้าออกมาเป็นแบบนี้อย่างนี้ก็แปลว่าอ้าว ITV ก็เป็นสื่อนะสิ
แต่นั่นคืออนาคตอย่าลืมนะคุณคิมให้การว่ายังไง การที่ชนะเนี่ยจะทำหรือไม่ทำ
อืม
ผู้บริหารและผู้ถือหุ้นต้องปรึกษากันอีกทีศาลก็จึงมองว่านี่คือเรื่องอนาคต
อืม
ก็เช่นเดียวกัน ถ้ามีการแก้112จะแก้หรือจะยกเลิกกันแล้วแต่ พรรคก้าวไกลจะทำอะไรที่เป็นการ ล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขหรือไม่เป็นเรื่องอนาคต
แต่นี่มันเป็นบรรทัดฐานเป็นมาตรฐานที่เกิดขึ้นเลยนะต่อไปนี้เนี่ยจะต้องระวังให้ดี
ก็ถึงบอกไง เอาของเก่ามาหลายคนก็บอกน่าจะไม่รอดเพราะของเก่าเคยมีการแต่ถ้าหลายคนเทียบกับวันที่24ไง
ใช่
เทียบกับที่24ว่าถ้าพิจารณาอดีตและ ปัจจุบันไม่ได้พิจารณาอนาคตเนี่ย มันไม่สิ้นสงสัย
ครับ
คือต๊อบอย่าลืมนะว่าสำหรับนักกฎหมายบางคนเนี่ยปรัชญาในการทำงานของเขาก็คือการจะลงโทษใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันต้องมีหลักฐานชัดเจนอย่างสิ้นสงสัย
เอาละฮะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะมองว่ามันยังไม่สิ้นสงสัย
ในเมื่อยังไม่สิ้นสงสัยแบบนี้อ้าวเราก็จะมองภาพของวันที่31มกราคมพุธหน้านะเราจะรู้ว่าหลายคนอาจจะเดาไปต่างๆนานาด้วยเหตุและผลด้วยข้อมูลแต่ในเมื่อนี่แหละฮะก็บอกว่าอย่าเผื่ออย่าพึ่งหวังให้เผื่อใจเอาไว้
แต่อยากจะบอกเอาไว้ อยากจะบอกเอาไว้ว่า อย่าไปคิดว่า ในวันพุธนั้นเนี่ยจะมีคำว่ายุบสภายุบพรรคหรือไม่ยุบพรรคนะคะ
ยุบพรรค ไม่
เพราะว่าศาลเขาจะพิจารณาแต่ว่าการหาเสียงด้วยการใช้การยกเลิกมาตรา112นั้นเนี่ยเข้าข่ายล้มล้างหรือไม่เขาตัดสินแค่นั้น
ที่เหลือพรรคต้องพิจารณา
ที่เหลือกกต.จะต้องไป ยื่นอีกทีหนึ่งว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอย่างนี้กกต.จึงจะเป็นคนไปยื่นยุบพรรคค่ะ
ยื่นยุบพรรค
เพราะว่าคนที่เขาร้องรอบนี้เขาร้องแต่ว่า เป็นการ กระทำที่ล้มล้าง
ครับ
เขาไม่ได้ยื่นให้ยุบพรรค เพราะฉะนั้นศาลเขาจะวินิจฉัยตามคำร้องเท่านั้น ในเมื่อร้องว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยเข้าข่ายหรือเปล่า พอเข้าข่ายประกาศออกมาปั๊บ การวินิจฉัยผูกพันทุกองค์กร กกต.นั้นถูกผูกพันแล้วใช่ไหมคะก็ต้องยื่นขอยุบพรรคอีกรอบหนึ่ง นั่นอีกดาบหนึ่ง
นี่แหละฮะนั่นคือดาบที่2รอติดตามกันต่อไปนะครับพักกันก่อนสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเรามาดูกันนะครับว่าการตัดสินของศาลนี้จะนำไปสู่คดีใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นอีกในอนาคตด้วยหรือไม่สักครู่เดียวครับ
เรื่องลับมาก
No censor.
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
แถมอีกนิดนึงครับ
ลับมาก
เรื่องของแรงกระเพื่อมนะฮะที่เกิดขึ้นผลกระทบต่างๆหากศาลรัฐธรรมนูญท่านตีความ
No censor.
ในลักษณะคดีต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีผลที่ทำให้อย่างคนที่เป็นสสก้าวไกลแล้วโดนคดี112เนี่ย จะนำไปสู่ มีส่วนนำญัตติแก้ไข112ที่ถูก ตีตกลงไป หรือเปล่า
คือเรื่องของมาตรา112เนี่ย เวลานี้ยังอยู่
ตอนนี้ยังอยู่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคิดในปัจจุบัน ก็ต้องผิดสิ เพราะว่าอย่างศาลเขาบอกเขาไม่ได้คิดในอนาคต
อ่า
ถ้าใครมาต่อสู้ว่าในอนาคตอาจจะยกเลิกก็ได้อ่ะก็ในอนาคตอาจจะยกเลิกมันเกี่ยวอะไรล่ะ
อือฮึ
ในอดีตมาตรานี้อยู่ไหมอยู่
อยู่
ปัจจุบันมาตรานี้อยู่ไหม
ก็ยังอยู่
แล้วคุณทำผิดตามมาตรานี้ไหมผิด
ทำผิด
อย่ามาอ้างอะไรทั้งสิ้น
ถึงว่า เมื่อสัก วันสองวันที่ผ่านมาไอ้กลุ่มที่เรียกว่ากลุ่ม3นิ้วนั่นแหละหน้าเดิมๆเนี่ยที่ออกไปเรียกร้อง UN เนี่ยไปเรียกร้องให้
ให้ UN กดดันประเทศไทย
UN กดดันประเทศไทย
ให้นิรโทษกรรมใช่ไหมคะ
ฉบับประชาชนน่ะ
แต่ถ้าเกิดยึดหลักของวันที่24ก็คือ ยึดอดีตและปัจจุบันไม่พูดถึงอนาคต
เออ
ในอนาคตมาตรานี้จะอยู่หรือไม่อยู่จะแก้ไขหรือจะยกเลิกอะไรก็แล้วแต่มันคืออนาคตแต่ในอดีตตอนที่พวกคุณทำผิดกันคุณขึ้นเวทีเมื่อวันที่10 สิงหาอ่าน10ข้อต่างๆนานานั่นคืออดีตที่คุณทำไปแล้วและในปัจจุบันนั้นกฎหมายนี้ยังอยู่ไหมก็ยังอยู่เพราะฉะนั้นเมื่อคุณทำผิดตามเนื้อหาสาระของกฎหมายมันก็คือผิด
อ่า อืม
คุณจะมาอ้างบอกว่าคุณไม่ผิดเพราะว่าในอนาคต UN อาจจะกดดันประเทศไทยสำเร็จให้ยกเลิกมาตรานี้หรือให้มีการนิรโทษกรรมอันนั้นมันก็คืออนาคตแต่จะบอกให้นะประเทศไทยไม่ใช่ failed state คุณไปหา UN ให้เข้ามาแทรกแซงเพื่อทำลายอธิปไตยของประเทศเพื่ออะไร
อืม
UN เขาจะเข้าไปแทรกแซงประเทศนั้นประเทศนี้ต่อเมื่อเขามองดูสถานะว่าประเทศนั้นเป็น failed state แปลว่าล้มเหลวแล้วดูแลตัวเองไม่ได้ UN จึงต้องแทรกแซงแต่เวลานี้ประเทศไทยไม่ใช่ failed state คุณอย่าได้ไปเอาใครเข้ามายุ่ง
ก็คือเจตนาต้องการล้างผิดตัวเอง
ใช่ ก็บอกแล้วถ้ามันจะมีการเปลี่ยนแปลง112ก็คืออนาคต
อืม
อดีตและปัจจุบันคุณทำไปแล้วคุณผิดไปแล้ว
อืมอ่า
และกฎหมายนี้ก็ยังอยู่
เอาล่ะแล้วถ้าแบบนี้นะครับเอาคุณพิธากลับมาก้าวไกลเดี๋ยวเตรียมซักฟอกที่อภิปรายไม่ไว้วางใจเรามาดูฝั่งรัฐบาลกันหน่อยรัฐบาลเนี่ยถือว่ายังไงคุณเศรษฐาก็บอกว่า no comment ใช่ไหมไม่ละขึ้นอยู่กับศาลจะตีความจะวินิจฉัยอย่างไรแต่พอกลับมาทุกอย่างแบบนี้ daddy กลับมาแล้วรัฐบาลเตรียมรับแรงกระแทกอะไรบ้าง
คือถ้า พรรคก้าวไกลเป็นพรรคฝ่ายค้านที่แท้จริง
อืม
นะคะ คำว่าฝ่ายค้านที่แท้จริงก็หมายความว่า ตรวจสอบรัฐบาลมียติถามรัฐบาลนะกับถ้าไม่ใช่ฝ่ายค้านที่แท้จริงอันนี้เป็นข่าวลือและไม่ใช่อะไรต่างๆที่ก็บอกอาจจะมีดีลลับอะไรต่างๆมันก็ไม่น่ากลัว แต่ถ้าเกิดเขาเป็นฝ่ายค้านที่แท้จริง ตรวจสอบรัฐบาลตั้งยติถามรัฐบาลและมีความสามารถในการอภิปรายซึ่งหลายคนมองว่ารอบที่ผ่านมานั้นเนี่ย ก้าวไกลทำได้ดีพอสมควรหลายๆคนนะถึงแม้ว่าบางคนนั้นอาจจะใช้ข้อมูลที่ไม่ตรงความจริงบ้างอะไรบ้าง แต่หลายคนทำได้ดีเพราะฉะนั้นถ้าเป็นฝ่ายค้านที่แท้จริงแล้วค้านได้ดีฝ่ายรัฐบาลก็ สะเทือนได้เหมือนกัน นะคะเพราะฝ่ายรัฐบาลนั้นถ้าเราไปดูสวเขามี7ข้อที่เขากังขา ใน7ข้อนั้นหลายๆคนก็บอกว่าแค่2ข้อเนี่ยรัฐบาลก็สั่นแล้วคือเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตกับเรื่องของ VVIP ที่ชั้น14
อาจารย์คิดว่า VVIP ชั้น 14 เอานายทักษิณเนี่ยคือตัวแปรสำคัญไหม
สำคัญมากๆที่จะก่อให้เกิดความขัดแย้งเพราะตอนนี้เนี่ย คุณทักษิณเหมือนกับคนที่อยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศไทย
โอ้โหขนาดนั้น
คำว่าเหนือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เหนือการเมืองเหนือข้าราชการเหนืออะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างที่บางอย่างเราไม่สามารถพูดออกอากาศได้แต่ทักษิณก็ทำตัวเหนือแม้แต่สิ่งที่เราไม่สามารถพูดออกอากาศได้
เลอ
ซึ่งตรงนี้มันเป็นชนวนของความขัดแย้งเพียงแต่ว่ามีคนจำนวนหนึ่งเนี่ยเขาไม่อยากให้บ้านเมืองวุ่นวายนะคะแต่ในขณะที่เขาไม่ยอมเขาไม่อยากให้ บ้านเมืองวุ่นวายแต่ถ้าหากว่ามันมีความชะล่าใจจนเกินไปพี่ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะตอนนี้คปท.ก็เดินสายนะรู้สึกวันนี้จะอยู่นครศรีธรรมราชนะครับ
ใช่ครับ
การที่เขาเดินสายแล้วพอถึงวันที่เขานัดหมายกันพี่ก็ไม่รู้ว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรแต่จริงๆแล้วภาพการชุมนุมมันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยถ้าเกิดรัฐบาลเพียงแต่ตอบคำถามประชาชนที่อยากจะรู้ป่วยเป็นอะไรหนักแค่ไหนทำไมรักษา5 เดือนยังไม่หายแล้วก็ทำไมกระบวนการของการเป็นนักโทษเด็ดขาดที่จะต้องมีการกล้อนผมมีการใส่ชุดมีอะไรต่างๆนานาทำไมมันจึงไม่เกิดขึ้นเลยตรงนี้แหละที่หลายคนมองว่าคุณทักษิณกำลังทำตัวเหนือทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศไทย
แต่ดูแล้วคุณเศรษฐาก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะ อะไรล่ะจะรู้สึกว่าประมาทตั้งแต่คุณพิธาจะกลับเข้ามานะความเป็นพรรคก้าวไกลจะแข็งแรงขึ้นจะแข็งแกร่งขึ้นแล้วเพราะสัญญาณการปรับครม.คุณเศรษฐาก็พูดแล้วว่าไม่ปรับแน่นอน
คือในตอนปี 49 ที่มีการทำรัฐประหารเนี่ย นักการเมืองผู้ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่งบอกพี่ว่าที่พวกเขาโดนเนี่ยเพราะตอนที่เขาทำผิดทั้งหลายที่พันธมิตรเอามาเรียงรายได้40 กว่าข้อเนี่ยนะ เพราะพวกเขาย่ามใจคิดว่ามีคนคุ้มกะลาเขาได้ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายมาตราใดก็ตามเขาจะมีคนคุ้มกะลาเขาได้เขาจึงทำกันเช่นนั้นจนกระทั่งทหารเขาทนไม่ไหวต้องออกมานะคะเช่นเดียวกันเวลานี้อาจจะมีความรู้สึกเหมือนปี 49 ก็ได้ก็คือว่าไม่ว่าฉันจะเป็นข้าราชการไม่ว่าฉันจะเป็นมดเป็นหมอไม่ว่าฉันจะเป็นนักการเมืองอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แต่ฉันเชื่อว่ามีคนคุ้มกบาลฉันได้เพราะฉะนั้นเมื่อมีคนคุ้มกบาลฉันได้ก็จะทำ
แต่รอดูจะฝ่าสว98ชื่อได้หรือเปล่า
ตัวตึงเยอะนะจะบอกให้
เดี๋ยวติดตามกันช่วงหน้านะเดี๋ยวเราคุยในประเด็นนี้เรื่องของสวที่พร้อมที่จะเอาผิดจะซักฟอกเอาให้ได้เลยฮะแล้วส่งสารไปถึงฝ่ายรัฐบาลด้วยนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้ติดตามเรื่องดีมากกันก่อนครับ
เรื่องลับมาก
No. Censor.
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
กลับมาช่วงนี้ครับให้อาจารย์ได้ไขความลับกันหน่อยเพราะว่าเราเห็น สารจากฝ่ายค้านที่ส่งตรงถึงรัฐบาลและไม่ใช่แค่ฝ่ายค้านธรรมดาด้วยนะ <laughs> มีเหล่าบรรดาสวตัวตึงทั้งนั้นเลยที่พยายามตั้งคำถามชุดใหญ่เพื่อทิ้งทวนรัฐบาลในการซักฟอก ไม่ไว้วางใจการอภิปรายทั่วไปไม่ไว้วางใจนะครับอย่างเห็นสวตัวตึง98ชื่อ ที่อยู่ในญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไป แบบไม่ลงมตินะฮะถามจริงจะล้มรัฐบาลได้ไหม
ไม่ได้โดยตั้งใจก็ไม่เคยคิดจะล้ม
แล้ว4 เดือนที่ผ่านมานี่คุณจะไม่ให้โอกาสเขาทำงานเลยเหรอ
คือบางอย่าง มันก็ควรจะต้องใช้เวลา
ครับ
ต๊อบสมมุติว่าถ้าเกิดต๊อบจะทอดต๊อบจะผัด พี่ไม่ให้เวลาต๊อบหรอกนะ
โอ้โห5 ที
แต่ถ้าเกิดต๊อบจะต้มเปื่อย
ทำไม่ได้
ถ้าต๊อบจะตุ๋นนะ เพราะฉะนั้นงานบางอย่างเนี่ยมันสามารถให้เวลากันได้ แต่งานบางอย่างเนี่ยมันไม่สามารถให้เวลากันได้และที่สำคัญในการหาเสียงต๊อบมีคำพูดไหม ภายใน6 เดือนภายใน30 วันภายใน1 ปีมีไหม งั้นไอ้สิ่งที่เขาพูดภาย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 ทั้งหลายเนี่ยถ้ามันไม่เกิดขึ้น
ใช่ และจากไอ้คำว่าทำทันทีอ่ะ
ทำทันทีหรือภายใน30 วันภายในต่างๆเพราะฉะนั้นพี่ถึงบอกว่า งานเนี่ยเราจะไปพูดสรุปโดยรวมไม่ได้ว่าเขาเพิ่งทำงานไม่ใช่ถ้าเกิดต๊อบไปทำกับข้าวให้พี่หน่อยนะไข่เจียวหนึ่งอย่างนะแล้วขอเนื้อตุ๋นด้วยนะ ถ้าเกิดว่าไข่เจียวมาช้าต๊อบโดนด่าแน่นอน
อย่างวันเนี้ยรู้สึกว่าที่นายกเศรษฐาจะพูดเรื่องฟรีวีซ่าจีนน่ะอย่างเป็นทางการน่ะจะลงนามวันนี้
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
ทั้งที่ปล่อยข่าวออกมาแถลงข่าวออกมาจากปากเจ้าตัวเองนะมาได้เมื่อวันซืนอย่างเงี้ยก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้แน่ๆแหละก็ขอให้แน่จริงๆก็จะเป็นผลดี
ใช่คืออันนี้เนี่ย บางอย่างเนี่ยไม่งั้นเราจะมีคำว่าระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเหรอใช่ไหม
และยาว
อย่างเช่นดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยเขาใช้คำว่าวิกฤตแล้วก็เป็นสิ่งที่เร่งด่วน
ครับ
ตั้งแต่เขาเป็นรัฐบาลมันจะได้กี่เดือนละคะ
โอ้นี่เลื่อนแล้วเลื่อนอีกเราจะยกเลิกหรือเปล่าเนี่ย
มันก็ต้องถามไง มันต้องถามไงว่าถ้ามันเร่งด่วนแล้วทำไมถึงไม่ออกเป็นพรกทำไมถึงเป็นพรบก็ต้องถามคำถามนี้ แล้วก็เรื่องของ นักโทษเด็ดขาดชาย VP ชั้น 14 ถามเป็นเรื่องน่าถามไหมล่ะ แก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องน่าถามไหมล่ะ
แต่คุณภูมิธรรมเขาบอกนะว่าจะตอบเดี๋ยวนะเขาบอกว่า จะรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างและเป็นประโยชน์เพียงเท่านั้น
คือพี่คิดว่าสวไม่ใช่คนไร้สาระที่จะยก7ประเด็นที่ไม่มีประโยชน์ คือมาพูดอย่างนี้คล้ายๆกับว่า7ข้อเนี่ย บางข้อเป็นประโยชน์บางข้อไม่เป็นประโยชน์
ไม่เป็นประโยชน์
แต่ถ้าตอบดูสวเหล่านั้นวุฒิภาวะเป็นยังไงคะ
เขาก็สูงอยู่นะ
ฝีมือเป็นไงคะ
ฝีมือเยี่ยมชั้นเลิศเลยนะ
ผลงานที่ผ่านมาเป็นไงคะ
มีให้เห็นครับ
แล้วเขาจะเป็นคนไร้สาระตรงไหน เขาจะเป็นคนไร้ประโยชน์ตรงไหนเขาต้องเห็นประเด็น
เขาก็รวบรวมประเด็นคำถามจากสังคมประชาชน
แล้วพี่อ่านแล้ว7ข้อมันก็เด็ดเด็ดทั้งนั้นน่ะ
และเพื่อไม่ให้กระบวนการยุติธรรมนั้นมันบิดเบี้ยวด้วย
ถูก เพราะฉะนั้นรัฐบาลแทนที่จะไปมองว่าอะไรไม่เป็นประโยชน์อะไรไม่เป็นประโยชน์ เตรียมตัวให้ดีตอบให้รอดดีไหม นะฮะอย่างเช่นถ้าเขาถามว่าเรื่องนักโทษ VVIP เนี่ยมีคำถามต่างๆนานาเหล่านี้ทำไมถึงตอบไม่ได้ทำไมถึงต้องยังอยู่ข้างนอกรักษากันยังไงถึงไม่หายสักทีหาคำตอบมา
แต่นี่เสียอะไรจะหยุดก็ไม่ได้จะเดินต่อก็ไม่ชัวร์
ดิจิทัลวอลเล็ตก็เช่นเดียวกันก็บอกว่าเร่งด่วนไม่ใช่เหรอ แล้วถามว่าคนเขาท้วงติงเยอะๆไม่ฟังเหรอ ประวัติศาสตร์ของการจำนำข้าวเขาก็เคยท้วงติงแล้วก็ไม่ฟังเขาแล้วตอนหลังเกิดอะไรขึ้น นะเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งต่างๆนานาเหล่านี้ พี่เชื่อว่าสวเขาใคร่ครวญแล้วว่าเรื่องนี้ควรถาม
เอาถ้าเป็นแบบนี้รัฐบาลตอบและอันไหนที่ตอบไม่ได้ก็แปลว่าสอบไม่ผ่านหรือสอบตก
ไม่แน่หรอกไอ้คำว่าตอบไม่ได้ตอบไปแล้วตอบทำข้อสอบแล้วตอบไม่ได้บางทีอีครูบ้าก็ออกข้อสอบเกินเหตุ
<laughs>
คือไม่ได้หมายความว่านักเรียนเนี่ยสอบไม่ได้เพราะนักเรียนโง่ไม่ใช่
เข้าใจ อ่าฮะ
บางครั้งอีครูก็ตอบอย่างสมมตินะถ้าถามว่าแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยคืออะไรตอบได้ไหมเจ้าพระยาใช่ไหม
แม่น้ำเจ้าพระยา
ถ้าเกิดพี่เป็นคนออกข้อสอบนี้ล่ะ แม่น้ำที่ใหญ่เป็นที่สองรองจากเจ้าพระยาคือตอบได้ไหม
โอ้แม่น้ำ
ไม่
แควป่ะ <laughs> ปิงป่ะ
อีเนี่ยต้องไปฆ่าครูต้องไปฆ่าครู
ปิงป่ะ
ต้องไปฆ่าครูเลย ถ้าประเทศชิลีเนี่ยส่งออกทองแดงมากที่สุดในโลกประเทศที่ส่งออกทองแดงเป็นที่สองรองจากชิลีคืออีครูต้องถูกฆ่า
<laughs> ใครวะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
บางคนออกข้อสอบ
อาจารย์เห็นภาพเลย
เราหาคำตอบไม่ถูกไปดูอ๋อตายมันอยู่ในฟุตโนตของตำราออกข้อสอบจากฟุตโนตอ่ะ อาจารย์อย่างเงี้ยต้องเอาไปฆ่า
แต่มันมีจริงๆนะ
มี อาจารย์อย่างเงี้ย แม่ทัพที่ยกมาตีพิษณุโลกชื่อแซบุญกี้ผู้ช่วยที่มากับเขาคือ
ไปคืออะไร
โอ้โห กูท่องมาแต่แม่ทัพเสือกมาถามรองแม่ทัพ
เพราะฉะนั้นนี่ฮะเปรียบเปรยเปรียบเทียบกับการตอบคำถามในสภากับการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ดูกันแล้วกันนะครับว่าวาระต่างๆกับ7ประเด็นที่สวเขาตั้งคำถามมาจัดใหญ่หนักๆเนี่ยแล้วรัฐบาลจะตอบไปในทางไหนจะตอบได้ตรงกับคำถามหรือจะ ถามไม่ตรงกับคำตอบ
แต่สวก็ระวังอย่าออกข้อสอบว่าแม่น้ำที่ใหญ่เป็นที่สองรองจากเจ้าพระยาคือนะ
อันนี้ประชาชนรอติดตามนะถ้าสวทำไม่ดีอันนี้เราก็ต้องว่านะ
แน่นอนถ้าไปถามว่าประเทศที่ออกทองแดงเป็นที่สองรองจากชิลีคือเนี่ย
เอาล่ะครับทั้งหมดนี้คือเรื่องลับมากประจำวันศุกร์นี้นะครับเดี๋ยววันจันทร์เรากลับมาเจอกันใหม่นะครับอาจารย์เสรีต๊อบพุทธินันท์พร้อมทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีครับ
เรื่องลับมาก
No censor.